อย่างเช่นที่จังหวัดภูเก็ตเช่นกันนะคะ ซึ่งนายอนุทินค่ะได้ช่วยลูกพรรคนะคะในการ หาเสียงชูภูเก็ตเศรษฐกิจพิเศษอุตสาหกรรมท่องเที่ยวภูเก็ตโมเดลค่ะ พรรคภูมิใจไทยนำโดยนายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคพร้อมด้วยแกนนำพรรคนะคะได้เปิดเวทีปราศัยเพื่อชี้แจงนโยบายและแนวคิดในการพัฒนาจังหวัดภูเก็ตภูเก็ตเศรษฐกิจพิเศษอุตสาหกรรมท่องเที่ยวภูเก็ตโมเดล โอกาสนี้นะคะยังมีการแนะนำตัวผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อลำดับที่ 4 และผู้สมัครสสภูเก็ตของพรรคทั้ง 3 เขต โดยมีผู้ให้การสนับสนุนมาร่วมรับฟังจำนวนมากณโรงยิมเนเซียม 4,000 ที่นั่งสะพานหินนายอนุทินกล่าวว่าผู้สมัครของพรรคทุกคนเป็นคนในพื้นที่และเกิดที่ภูเก็ตมีประสบการณ์การทำงานทั้งกับภาครัฐและภาคเอกชนประกอบกับผลงานของพรรคภูมิใจไทยในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมาทำให้ภูเก็ตฟื้นตัวด้วยนโยบายภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์และประเทศไทยสามารถใช้โมเดลภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เปิดประเทศได้จนทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วจึงมั่นใจนะคะว่าพี่น้องชาวภูเก็ตจะเห็นใจและให้โอกาสพรรคภูมิใจไทยเข้าไปทำงานเพื่อไปสานต่อในเรื่องของ Medical Hub ศูนย์กลางสุขภาพดูแลผู้สูงอายุซึ่งจะสร้างงานอีกมากมายทำให้ภูเก็ตเป็นศูนย์สุขภาพของโลกด้วยโครงการภูเก็ตเอ็กซ์โป 2028 ค่ะ